อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งมาวิ่งมา เขาวิ่งมากันนะพี่เขาก็เลยช้า
เวอร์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 
ทุกคนรีดพร้อม ตั้งตั้งไป
นี่ อันนี้คือจะเข้าแกงพฤษภาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้าง
ปลาทอง
ค่ะชื่อโมเมค่ะ อ๋อ น้องชื่ออ่ะ
สวัสดีค่ะ
ต่อไป ต่อไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะหนูชื่อว่าเลนเซียค่ะ เรียกวาวาก็ได้ค่ะ
ชื่อเขียวหวานครับ
โอเค
เขียวหวานนี่นะ
อ่ะคนนู้นคนนู้น
ด้วยเกียรติของข้า ข้าขอสัญญาว่าข้าจะจงรักภักดีต่อแก๊งพฤษภา
ให้แนะนำชื่อก่อน
ว่าไป
ขนมชั้นค่ะ หนูชื่อขนมชั้นค่ะ
ขนมชั้นคนสุดท้ายโหคนนี้พีกันเนี่ยชอบชุดจังเลยใครซื้อให้อ่ะ
ป้าป่าค่ะป้าป่าซื้อ
เอามาจากวัดใช่ไหม
ไม่ซื้อไม่ออกช็อป
อ๋อ
อะไรร้านไหน โลตัสหรือเปล่า
ร้านนั้นน่ะพี่ร้านนั้น
อ๋อโลตัสโลตัสโลตัส
ร้านนั้นแหละ สวัสดีค่ะ ขอโทษขอโทษค่ะ
แอมออนแอมออน
หวานหวาน
โอ้สวัสดีค่ะ
เขาเป็นอะไรวะอยู่ดีๆเขาก็หัวเราะ
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เอาใหม่โอเคค่ะพร้อมครับ3 4ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแกงเปรี้ยวหวานค่ะ
อยากรู้ว่าทำอะไรให้บ้าง